สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำ9ต้นไม้มงคล เวลาออกดอก ระวังโชคใหญ่ ปลูกแล้วร่ำรวย เสริมสิริมงคล ค้าขายดี มีเมตตามหานิยม เหมาะสำหรับสายเสี่ยงโชค มูเตลู นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ เนื้อหาที่ปรากฏในวิดีโอนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อให้งมงาย แต่เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล หรือบุคคลที่ทำกันมานาน ทางช่องเป็นแค่ผู้นำเสนอ เป็นความรู้เท่านั้น หากนำไปใช้แล้วไม่เป็นไปตามประสงค์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หลักการสำคัญหากอยากปลูกต้นไม้มงคล ว่านมงคลเพื่อเสริมดวงแล้ว ท่านว่าให้ปฏิบัติดี คือหมั่นทำบุญรักษาศีล สวดมนต์คิดดีทำดีพูดดี และที่สำคัญต้องขยันทำงาน รู้จักอดออม บริหารทางการเงิน แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคล ก็จะช่วยเสริมดวงให้ดียิ่งยิ่งขึ้น และโชคลาภนั้นก็มีอยู่หลายแบบนะคะ อาจจะไม่ใช่การเสี่ยงโชค แต่อาจจะเป็นโชคอย่างอื่นก็ได้ เพราะทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคน และกฎแห่งกรรมของแต่ละท่านค่ะ 9 ต้นไม้มงคล ออกดอกให้โชคดี ปลูกแล้วร่ำรวย เรียกโชคลาภ ต้นไม้มงคลต้นที่ 9 ต้นว่านพญาช้างเผือก จากรายงานข่าวเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2565 ชาวบ้านได้นำเครื่องเซ่นไหว้ขอโชคลาภ ต้นว่านพญาช้างเผือก หลังออกดอกถึง 7 ดอก ชาวบ้านบอกออกดอกทีไรให้โชคทุกที โดยได้ทำพิธีขอโชคลาภจากต้นว่านพญาช้างเผือกที่กำลังออกดอกในกระถางที่ปลูกไว้ หลังที่ผ่านมาเคยให้โชคให้ลาภตลอดเวลาออกดอกทุกครั้ง โดยนำดอกไม้ธูปเทียนน้ำแดงน้ำเปล่า พร้อมทั้งข้าวและขนมมาประกอบพิธีเซ่นไหว้ โดยหลังจากจุดเทียนปักเซ่นไหว้ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้รับรู้แล้ว ก็ได้มีการจุดธูปจีนปักลงบนขนมเปี๊ยะ เพื่อให้ตัวเลขปรากฏออกมาให้เห็น และมาขอโชคลาภก่อนวันหวยออก ว่านพญาช้างเผือก เป็นว่านมงคลค่ะ แล้วก็เป็นไม้ประดับมงคลใบสวย ตระกูลเดียวกันกับสาวน้อยประแป้ง ถือเป็นว่านที่มีจุดเด่นที่มีความสวยงามของใบ มีจุดขาวแต้มด่างบนพื้น และมีก้านใบที่มีสีขาวสะอาดตา จึงนิยมปลูกประดับตามบ้านเรือน หรือใส่กระถางประดับตามสถานที่ต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคล ว่านพญาช้างเผือกนั้น มีความเชื่อว่าจะช่วยปกป้องคุ้มภัย ป้องกันภูตผีปีศาจ วิญญาณต่างๆ ปัดเป่าเสนียดจันไร สิ่งไม่ดีสิ่งไม่เป็นมงคลทั้งหลาย ไม่ให้เข้ามาทำอันตรายต่อผู้ปลูกและคนในบ้านได้ รวมถึงเป็นว่านคงกระพันชาตรี คนโบราณท่านว่า หากบ้านใดมีว่านพญาช้างเผือกที่ปลูกเอาไว้ แล้วออกดอก ว่ากันว่าจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน หรือมีโชคลาภทางการเสี่ยง โดยให้ผู้ปลูกนำผ้าขาวมาผูกรอบกระถางไว้ แล้วขอพรค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่ 8 ต้นแหย่แย้ จากรายงานข่าวเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2558 ได้รับแจ้งว่า มีชาวจังหวัดพิษณุโลก ได้มีต้นไม้ให้โชคออกเลขเด็ด ซึ่งปลูกเอาไว้ในกระถาง ตั้งอยู่หน้าร้านขายของ นอกจากนั้นยังมีการจุดธูปปักเอาไว้ โดยพบว่าที่ใบของมันมีลายเป็นตัวเลขให้เห็นอย่างชัดเจน ซึ่งหลายคนต่างพากันมาดูทุกวัน นอกจากนั้นยังมีหลายท่านที่ผ่านมาพบ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนปลูกต้นไม้แหย่แย้หรือต้นแหย่งแย้เอาไว้มักจะมีโชคลาภ โดยเฉพาะทางด้านการเสี่ยง เพราะคนที่ปลูกเอาไว้เคยถูกลอตเตอรี่มาแล้วเช่นเดียวกัน ทำให้หลายคนต่างนำต้นไม้แหย่แย้หรือต้นแหย่งแย้ นิยมปลูกไว้ตามบ้าน ซึ่งถ้าหากมีโชคลาภจริง ก็จะมีเลขปรากฏที่ใบแหย่แย้ ซึ่งจะมีเพียงใบเดียวเท่านั้น ต้นไม้ให้โชคดังกล่าวนะคะ มีชื่อว่าต้นแหย่งแย้ หรือต้นแหย่แย้ ซึ่งเป็นต้นไม้ขนาดเล็กเหมือนไม้ประดับทั่วไปค่ะ แต่มีใบเรียวแหลม และมีความเชื่อในทางด้านโชคลาภและมหาละรวย เชื่อกันว่าหากใครพกติดตัว เมื่อพูดหรือทำการเจรจากับผู้ใด ก็จะทำให้คนรักคนหลงน่าเชื่อถือ ดึงดูดและสะกดใจคนได้อย่างผลนัก คล้ายกับมหาเสน่ห์หรือสาลิกาลิ้นทองค่ะ ว่ากันว่าว่านชนิดนี้สามารถนำไปปรุงเป็นน้ำมันตาทิพย์ได้ ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คนสมัยก่อนชอบนำไม้แหย่งแย้นี้ไปแหย่รูแย้รูงูค่ะ พวกแย้พวกงูก็จะคลานออกมาและอ่อนระทวยให้เราจับได้แต่โดยดี ในปัจจุบันได้มีการนำไม้แหย่แย้มาผสมทำเป็นวัตถุมงคล มาบดเป็นผงเป็นมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคล หรือนำไม้แหย่แย้มาทำเป็นเครื่องรางของขลัง รวมถึงนำต้นของเขามาเป็นเถาสั้น แล้วมาสวดคาถากำกับให้เกิดความเป็นสิริมงคลค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่ 7 ว่านหางจระเข้ หนุ่มใหญ่101ดวงเฮงรับโชคใหญ่ 6 ล้าน หลานชายวัย 11 ปี ชี้ให้หยิบลอตเตอรี่ สุดท้ายรับโชคใหญ่ 6 ล้านบาท เผยก่อนถูกหวยญาติที่มาจากกรุงเทพ เข้ามาทักที่บ้านบอกว่าว่านหางจระเข้ออกดอกจะมีโชคใหญ่ แล้วตนก็นับดอกก็โดนจริงๆ ก็ไม่นึกว่าจะถูกรางวัลที่ 1 สำหรับตนเองเป็นคนที่ชอบทำบุญสร้างกุศล และเป็นคนชอบเสี่ยงโชคมาตลอด ว่านหางจระเข้นั้นเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลที่มีสรรพคุณครอบจักรวาลค่ะ โดยวุ้นของว่านหางจระเข้นั้น สามารถใช้เป็นยาฆ่าเชื้อได้ ช่วยสมานแผลและกระตุ้นให้แผลหายเร็วขึ้น มักนิยมนำมาใช้รักษากับแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกเพื่อลดอาการอักเสบ อีกทั้งวุ้นจากใบก็สามารถนำมาใช้ทาเพื่อปกป้องผิวจากแสงแดด อีกทั้งในนามว่านหางจระเข้สามารถช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ชรา ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นโบราณยังมีความเชื่อว่าถ้าปลูกว่านหางจระเข้จนออกดอก ทายว่าบ้านนั้นจะมีโชคมีลาภ มีเงินมีทองเข้ามา บางรายจะมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝันค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่ 6 ต้นวาสนา จากประสบการณ์ตรงของผู้ชมได้มาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับต้นวาสนาออกดอกว่า ต้นวาสนาหน้าบ้านออกดอก และได้ถ่ายรูปไว้ น่าแปลกที่ต้นวาสนาต้นเล็กมากๆ และไม่ค่อยได้รดน้ำสักเท่าไหร่ เพราะอาทิตย์หนึ่งจะกลับบ้านสักที คนเดินผ่านไปผ่านมาก็มักจะทักว่า คนบ้านนี้จะโชคดี หลายๆคนก็คอยลุ้นว่าจะโชคดีเรื่องอะไร จากนั้นป้าก็ได้นับดอกวาสนาที่ออกดอกแล้ว แล้วนำไปแทงหวย นับได้ 23 ดอก ตกกลางคืน ฝันว่ามีคนมาบอกเลข ตื่นขึ้นมาก็นึกไม่ออกว่าเลขบนเป็นเลขอะไร เลยคิดว่าต้นวาสนาออกดอก คนในบ้านต้องโชคดี ก็เลยลองซื้อดู แต่ไม่แน่ใจว่านับจำนวนดอกวาสนาถูกต้องหรือไม่ ช่วงเย็นหวยออก 2 ตัวล่าง 23 ตรงตามที่บอกก็ได้เงินไปเล็กน้อย ต้นวาสนาหรือปะเดวี หรือมังกรหยก เป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กับคนไทยเรามาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ เป็นต้นไม้มงคล โดยนามคำว่าวาสนา เปรียบได้กับการได้รับโชคลาภ ตามความเชื่อเรื่องไม้มงคลนั้น มีความเชื่อว่า หากปลูกต้นวาสนาไว้ในบ้าน และดูแลอย่างดี จนต้นวาสนาออกดอก ก็จะช่วยให้คนในครอบครัวนั้น มีความเจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภ ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ตามที่หวัง โดยถ้าหากต้นวาสนาออกดอกนะคะ ให้นำธูป9ดอก มาจุดไหว้ ขอโชคขอลาภและขอสิ่งที่เป็นสิริมงคลค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่ 5 ต้นพญานาคราช จากรายงานข่าวแม่ค้าขนมจีนจังหวัดพะเยา ได้รับโชคใหญ่จากว่านพญานาคราช ถูกรางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาล ได้รับเงินรางวัล 6 ล้านบาท ก่อนจะถูกรางวัลที่ 1 ได้มีคนมาทักที่หน้าบ้านว่า จะได้โชคลาภก้อนโต เพราะมีคนเห็นต้นว่านพญานาคราช ที่ปลูกไว้ใต้ศาลพระภูมิเจ้าที่ บริเวณหน้าบ้านออกดอก ซึ่งบ้านเปิดเป็นร้านขายขนมจีนส้มตำและขายของชำ และในขณะเดียวกัน ได้มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในตลาด ได้นำลอตเตอรี่มาขาย จึงได้ซื้อไว้ และได้ถูกรางวัลดังกล่าวค่ะ ว่านพญานาคราชนั้นถือเป็นต้นไม้มงคลเป็นว่านมงคล ที่คนโบราณเชื่อว่าปลูกเอาไว้เพื่อกันงูเข้าบ้าน และเป็นว่านมงคลที่เชื่อว่าช่วยเสริมบารมี เสริมยศถาบรรดาศักดิ์ หากผู้ใดนำมาปลูกไว้ในบ้าน จะเป็นมงคลกับชีวิต ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เสริมหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรือง มีคนนับหน้าถือตา อีกทั้งถือเป็นว่านเสี่ยงทาย เชื่อว่าหากบ้านใดปลูกเลี้ยงไว้เจริญงอกงามดี และออกดอก บ้านนั้นจะมีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงอย่างไม่คาดฝันค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่ 4 ว่านเพชรฉลูกัน หรือว่านรวยล้นฟ้า ว่านรวยล้นฟ้า ว่านเพชรฉลูกัน หรือว่านมหารวย ว่านหมูกลิ้ง เป็นว่านมงคลและเป็นว่านโบราณที่นิยมปลูกไว้ตามบ้านค่ะ เพราะมีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมหน้าที่การงานของผู้ปลูก ช่วยเรียกเงินเรียกทอง เหมาะสำหรับวางหน้าร้าน กิจการร้านค้า หน้าบ้าน และเหมาะสำหรับนักธุรกิจ คนค้าคนขาย เป็นว่านที่ปลูกง่ายดูแลง่าย นอกจากนั้นว่านเพชรฉลูกันยังเป็นต้นไม้เสี่ยงทายด้วยค่ะ โบราณเชื่อว่าเมื่อต้นว่านรวยล้นฟ้าออกดอก ผู้ปลูกจะมีโชคลาภอย่างไม่คาดฝัน นอกจากนั้นยังมีความเชื่อว่าเป็นว่านคงกระพันชาตรี หนังเหนียวและช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ โดยคนโบราณถือว่าว่านชนิดนี้เป็นว่านที่มีอาถรรพ์แรงครูเป็นอย่างมาก พวกช่างตีมีด ตีเหล็ก ช่างแกะหนัง ช่างทำบันได ในสมัยโบราณมักจะนิยมปลูกเอาไว้ประจำบ้าน แล้วเวลาจะทำการใดๆ ก็จะนำว่านชนิดนี้มาฝนผสมทำน้ำมนต์เพื่อปัดเป่าอาถรรพ์และทำให้เกิดสิริมงคลในสรรพวิชาต่างๆ ซึ่งนักเลงว่านเขามักจะเรียกว่าต้นรวยล้นฟ้า เพราะคนที่ปลูกมักจะมีโชคลาภอยู่บ่อยๆค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่ 3 ว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวง ว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงนั้นเป็นว่านมงคลที่หายากมากในปัจจุบัน แล้วก็เป็นว่านที่มีชื่อเสียง และเป็นที่นิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณ จวบจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ว่ากันว่าในสมัยรัชกาลที่ 5 พระพุทธเจ้าหลวง ท่านทรงโปรดว่านต้นนี้มาก จึงสันนิษฐานว่าเป็นที่มาของชื่อว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงค่ะ ว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงนั้นเป็นว่านที่เชื่อว่าเมื่อว่านออกดอก ผู้ปลูกมักจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยง และว่ากันว่าเป็นว่านที่มีอิทธิฤทธิ์เหนือกว่าว่านตระกูลกวักทั้งหลาย เป็นว่านที่มีอานุภาพสูงมากในด้านเมตตามหานิยม ช่วยเรียกโชคลาภเงินทอง เสริมดวงทางด้านการเงินความมั่งคั่ง และเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ครอบครอง อีกทั้งช่วยคุ้มครองจากภัยพิบัติต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ในสมัยก่อนนั้นนะคะ ว่านชนิดนี้หากผู้ใดมีไว้ครอบครองก็จะหวงแหนมาก และหลักสำคัญเมื่อท่านมีว่านนี้ต้องปฏิบัติถูกปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบ อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม แล้วท่านจะได้พบกับความมหัศจรรย์ได้ด้วยตัวเอง หากว่าเจ้าของว่านนี้ประพฤติตนไม่ดี ต้นว่านจะไม่สวยงาม แห้งเหี่ยว และจะตายไปเองค่ะ แล้วเมื่อใดนะคะที่ว่านออกดอก ให้หาผ้าแพรสีขาว มาผูกรับขวัญ แล้วอธิษฐาน เชื่อว่าจะได้สมดังใจทุกประการ หรือให้ท่านนำดอกว่านมาถวายพระ เพื่อสักการะบูชา ขอความเป็นสิริมงคล ขอสิ่งที่ปรารถนา เชื่อว่าจะสำเร็จทุกประการค่ะว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ พบหาได้ยากมากในปัจจุบันนี้ค่ะ ดังนั้นก่อนหาว่านชนิดนี้มาปลูก ควรศึกษาลักษณะของว่านให้ชัดเจน ก่อนนำมาปลูกนะคะ เพราะว่ามีว่านหลายชนิดที่คล้ายกันค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่2 ว่านนางคุ้ม ว่านนางคุ้ม หรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน เป็นว่านมงคลแล้วก็เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่มีความเชื่อว่าเขาจะให้คุณด้านปกป้องคุ้มภัย และภัยพิบัติต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของอัคคีภัย อีกทั้งยังช่วยป้องกันสัตว์ร้าย สิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่ให้เข้ามาย่ำกรายภายในบ้าน คุ้มครองเจ้าบ้านให้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย จนเป็นที่มาของชื่อ ว่านนางคุ้ม หรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนกับมีผู้เฒ่าคอยปกป้องลูกหลานภายในบ้าน โดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขาย มีธุรกิจ มักนิยมปลูกไว้บริเวณหน้าร้าน หรือตามหน้าบ้าน เชื่อว่าจะช่วยเสริมกิจการงานให้เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขายดีขึ้น แล้วถ้าหากว่านนี้ออกดอก ทายว่า ดวงชะตากำลังดี แล้วระวังจะมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝันค่ะ เคล็ดลับการปลูกว่านนางคุ้ม ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้ปลูกในวันอังคารข้างขึ้น หรือจะปลูกในเดือน 6 หรือจะใช้ตารางวันปลูกโบราณก็ได้ และควรหลีกเลี่ยงวันที่เป็นกาลกินีค่ะ โดยเวลาปลูกและก่อนเวลารดน้ำต้องเสกคาถา โดยให้ตั้งนะโม3จบ แล้วท่องคาถา3จบ นั่นก็คือคาถา อิติปิโสภควา ถึงภควาติ แล้วจึงรดน้ำค่ะ หรือจะท่องนะโมพุทธายะเป็นจำนวน3จบ แล้วจึงค่อยรดน้ำ เชื่อว่าว่านจะมีความขลังมากยิ่งขึ้นค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่1 ว่านเศรษฐีวิลสัน จากประสบการณ์ตรงของผู้รับชมได้มาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับต้นเศรษฐีวิลสันว่า ก่อนวันหวยออกงวดที่แล้ว จุดธูปขอหวยท่านเป็นครั้งแรก เพราะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นต้นไม้อาถรรพ์ หัวค่ำก็ฝัน เห็นกาดำ ก่อนสว่างฝันเห็นหวย 57 ปรากฏว่าหวยออก 57 ล่าง เสียใจ ซื้อน้อยไปหน่อย เพราะเป็นเลขกัน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เจอมากับตัวเอง สาธุเจ้าแม่ งวดนี้ขอตรงๆ อีกงวดนะเจ้าคะ หรืออีกท่านบอกว่าตั้งแต่ปลูกว่านเศรษฐีวิลสันมีโชคตลอด ชีวิตดีมีความสุข เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือจริงๆค่ะ ต้นเศรษฐีวิลสันนั้นเป็นไม้ประดับมงคลค่ะ และมีลำต้นคล้ายกับสาวน้อยประแป้ง ลำต้นตั้งตรงปลายยอดชี้ขึ้นท้องฟ้า ลำต้นเป็นปล้องๆสั้นๆ ใบมีสีเขียวเป็นมันวาว มีขนาดใหญ่ ใบจะแข็งแล้วก็หนา ดูใบแล้วจะคล้ายกับใบกล้วย แต่จะสั้นกว่า มีกลิ่นเฉพาะที่ไม่เหมือนใคร นอกจากนั้นต้นเศรษฐีวิลสันยังเป็นไม้ประดับที่ให้โชคลาภทางด้านการเสี่ยง ช่วยดึงดูดเรียกทรัพย์เข้ามาสู่บ้านของผู้ปลูก ถือเป็นต้นไม้มงคลของไทย เพราะเชื่อว่าถ้าหากบ้านใดปลูกไว้ ก็จะทำให้โชคดีมีโชคลาภร่ำรวยเงินทอง แล้วถ้าเกิดปลูกว่านนี้ให้เจริญงอกงามสมบูรณ์ ดูแลต้นไม้นี้อย่างดี แล้วออกดอก ก็ถือว่าบ้านนั้นจะมีโชคลาภทางด้านการเสี่ยง และเป็นเวลาที่เหมาะกับการขอโชคลาภมากที่สุดค่ะ ซึ่งในการขอหวยนั้น ให้ท่านสำรวจดูว่า ต้นเศรษฐีวิลสันที่บ้าน มี9ใบครบไหม หรือมีดอกไหม ถ้ามีก่อนถึงวันหวยออก 1-3 วัน ในช่วงเวลาโพเพลให้ท่านจุดธูป9ดอก ตั้งนะโม3จบ แล้วสวดพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะมะพะทะจะภะกะสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภูมิเทวา นะมามิหัง สัมปจิตฉามิ สัมปติฉามิ สัมปติฉามิ จากนั้นให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอเลขเด็ดแล้วเข้านอน หากฝันเห็นเลขให้ลองเสี่ยงดู หากไม่ฝันให้ตื่นมาดูที่ต้นไม้ ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่าน และในช่วงเวลาของดวงแต่ละท่าน ที่จะได้รับโชคด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐเดลินิวส์เรียบเรียงโดย KORAPI ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เพราะเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ และการพนันคือความเสี่ยง และไม่อาจทำให้รวยได้จริงนะคะ ต้องลงมือทำขยันอดทนด้วยตัวเองค่ะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นก็มีหลายแบบ อาจจะไม่ใช่ทางด้านการเสี่ยง อาจจะเป็นโชคลาภอย่างอื่นก็ได้ เพราะทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรม และการกระทำของแต่ละคน แต่แอดมินขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวย มีเงินมีทอง สุขภาพแข็งแรง มีความเจริญ พบเจอสิ่งที่ดีงาม ทั้งทางโลกและทางธรรม ตามที่ท่านมุ่งหวังปรารถนานะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคล ว่านมงคล ความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ